เอาโดน อือหือ อืม เอาโดน ขึ้นโคตรเหลียง ไอ้ไกล โหต่อเพียบ กลางลำ โอ้ย โอ้ โอ้โห สี่โล สี่โลได้จะได้ครับ เข้าจาก เข้าด้านนี้นะครับ เข้าด้านซ้ายมันผุดแล้วเอียง เอียงลงข้างซ้าย ยิงเข้าด้านซ้าย สายร้อยปอนด์นะครับใส่มาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ร้อยเมตรนะครับสิบเอ็ดด้วยซ้ำเนี่ยสิบ สิบกว่าสี ประมาณร้อยเมตรกว่ากว่า ห้าสิบถึงร้อยเมตรครับแล้วแต่หมาย ลูกเป็น สี่จุดห้า ครับยาวสี่สิบห้าเซน หัวพอก ช่างเซฟทับตีเหล็ก ช่างดังเมืองสุพรรณ สุพรรณก็มีช่างลูกดอกเยอะแล้วนะครับช่างเซฟนี่ครับช่างเบนซ์เป้าสะอาดนะครับ สังกัดเดียวกัน ช่างเซฟนี่อยู่ทีมทับตีเหล็กครับ แล้วก็มีลุงพลคนหมานก็ทำลูกดอกครับแต่ว่ายังไม่จำหน่ายครับทำใช้เอง ในเมืองนี้ก็มีหลายคนละแล้วก็ทับตีเหล็กรู้สึกจะมีอีกช่างหนึ่งนะครับต้องถามช่างออฟอีกทีครับ ยางเป็นสิบสองมิลครับ สิบสองจุดห้า ตัดสิบห้า สิบหก สามคู่ ยาวนะครับน่าจะได้สี่กว่า ตัวนี้ต้องมีสี่กว่า อืม อืม สามเก้าสองห้า <laughs> ขาดสี่โลไปนิดเดียว สามเก้าสองห้า เดี๋ยวมาทำปลากันครับเดี๋ยววันนี้จะดู เดี๋ยววันนี้จะให้ดูการตัดเชิงนะครับ บางท่านเคยไปกิน ร้านอาหารแล้วก็บอกว่าเชิงปลากายเนี่ย ก้างเยอะนะครับ เชิงปลากายก้างเยอะคือตัด ถ้าร้านอาหารมันตัดนะครับนี่เลยครับครึ่งตัวเนี่ย ตั้งแต่ช่วงท้อง เอามานี่เลยนี่นี่เนี่ยเนี่ย ก้างนะครับนี่แถวนี้จะเป็นก้าง เส้นข้างตัวตรงนี้จะเป็นก้างหมดเลย เขาเอามาจะนี่มันจะได้เยอะ แต่จริงๆแล้วถ้ากินจะก้างผมจะเอาแค่นี้เดี๋ยวตัดให้ดูครับ แนวซี่โครง แล้วก็หักลงมา แล้วก็แนวเชิงท้องนี่เอาแค่นี้พอใต้นี้ใต้เส้นข้างตัวนะครับ แนวเชิงท้องนี่มาถึงแค่นี้ ปลายหางไม่เอานะก้างครับมาถึงแค่นี้ก็ตัดออก เอาแค่นี้พอเราทำกินเอง เนื้อล้วนๆครับมันก็จะมีแค่ก้างกลางก้างใหญ่ๆจะไม่มีก้างเล็ก ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับ ตัวเมียเพศจะ สั้นๆนะครับอูม ถ้าเป็นตัวผู้จะแหลมออกมาเป็นเป็นเส้นเลย นี่ครับส่วนที่จะเอาก็คือซี่โครงท่อนบน ตัดถึงสันเลยนะครับตัดถึงกระดูกกลางเลย แล้วก็หักลงมาหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นก้างครับเอาไว้ขูดได้โซนนี้เราไว้ขูดทำลูกชิ้นทำปลาเห็ด แล้วก็หักลงมาหน่อยก็ไล่ตั้งแต่เชิงนี่ครับ ไปถึงนี่ หางไม่ต้องเอานะครับก้าง เอาแค่นี้พอ ถ้าตัดสูงขึ้นมานะครับก้างนะครับแนวกลางนี่ก็จะเป็นก้าง ถ้าตัดแนวนี้กินง่ายครับอร่อยมัน บริเวณนี้จะเป็นไขมัน ส่วนบนเราก็แช่ไว้ต่างหาก ห้าหกวันก็ ไม่ถึงห้าหกวันแล้ว ตู้เย็นใส่ช่องผักนะครับก็สามสี่วันก็ออกมาขูดแล่ขูดได้ นี่ครับตัดเชิงแบบนี้รับรองอร่อยครับ